สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 อยู่ครัวหมอลงโปงเปงพี่น้อง ครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม พ้อกันย่ำค่ำย่ำมืดคือเก่า แม่หมูกับเจลอตเตอรี่ เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง คือโสเสโสเสกันท่านผู้ชม เอา สวัสดีแม่หมู สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ ปรึกษากันว่ามันนัวบ่นัวสินี่
ปลาทูบ่ได้ใส่นัว
ต้องได้ปรึกษากันเลยบ่
ค่ะ
เฮ็ดหยังคือว่านัวบ่นัว
แม่หมูสุดยอดเลยล่ะ
ตำบักพริกบ่แหลก
ไม่ เขาทำเป็นจังซี่
เมนูหยังล่ะมื้อนี้เมนูหยังล่ะ
น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าข้าวปุ้นเตะ
ค่ะ
โอ้
หอมเนาะ
น้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาอีสานเฮานี่ล่ะ น้ำยาป่า
แม่น
ข้าวปุ้นแบบบ้านๆ ท่านผู้ชมมื้อนี้
ปุ่นข้าวปุ้น
ใส่ละเส้นข้าวปุ้น
เห็นปะปุ่นปุ่น
เจ๊เส้นข้าวปุ้น
เดี๋ยวเจ๊เอามา
อันนี้ผักแกล้มพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินข้าวปุ้น แม่หมูเพิ่นได้ข้าวปุ้นบีบ
ข้าวปุ้นบีบตัวบ่าวเฒ่า
ข้าวปุ้นบีบบ้านเฮานี่พี่น้อง เป็นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
สมัยโบราณ
ข้าวปุ้นบีบบ้านเฮาพี่น้องนี่
เอาฝาหม้อเฮาดิ เดี๋ยว
ข้าวปุ้นบีบแซ่บดิ
พดจะไปมันเดือด
อันนี้เนื้อปลาทูมานี่ท่านได้ใส่
มันใส่
ถามหม้อเดือดก่อน สอนบักนาวบ่พี่น้อง บักนาวพ่อเมืองลาว เพิ่นให้มากับหน่อไม้ส้ม อยากอยู่ใกล้อยาก เจ๊ อยากอยู่ใกล้อยากแบ่ง FC
แม่นโอ้ย
น้ำบักนาวหลาย
เป็นแม่นน้ำหลาย
ผักแกล้ม เอาท่านผู้ชมนะครับผม คืนนี้นะครับจะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมเด้อพี่น้องเด้อ อ.สารคามนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ไม่ต้องรอนานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ที่จริงนะ ออกปุ๊บ อ.สารคาม ให้ทันทีพี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น 2 กับ 3 2 มาหลัก 10 3 ไปหลักร้อยพี่น้อง โอ้ ใส่ปลาทูลงไปแล้ว
พอดี พอดีนัวเลยเฮา
น้ำยาป่าพี่น้อง
คนๆ ดิบ่าวเฒ่า
เอาเจคือได้เห็นแม่หมูมาเสริมทัพมื้อนี้
อัน
บ่ถนัดบ่หรือยังไง
คันบ่กะทิเจ้บ่ถนัด
อ๋อ เจแล้วถนัด
ต้องปรึกษาแม่หมู
เจแล้วถนัดน้ำยากะทิ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องให้แม่หมูแซ่บอยู่
นี่ครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบีบบ้านเฮา
บ่ได้กินแซ่บแล้ว
เอาแซ่บ
นะครับ จังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ คืนนี้นะครับ อ.สารคาม ท่านผู้ชม เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าเดินดีนะครับ เพิ่นให้ 2 กับ 3 2 มาหลัก 10 3 ไปหลักร้อย ท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้า เอานะครับ เพิ่นมาคืนนี้เด้อ ท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกัน งวดวันที่ 1 สิงหาคม
แน่นอนเนาะ
2568นะครับ
รับประกันความแซ่บ
เป็นแนวทางพี่น้องหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
รับประกันความแซ่บ
อันไหนก็เจ๊
แซ่บ
โอ้รับประกันความแซ่บเลย
แซ่บ เนาะแม่หมู
แบบได้ดึงหูออกเลย
ต้องให้เดือดๆก่อน
ลอตเตอรี่จะมาเมื่อไหร่
มื้ออื่นค่ะน้องไส้สิมา
น้องไส้จะมาส่งมือน
แมนค่ะ
โอ้น้องไส้จะมาจากเมืองเลยท่านผู้ชม นะครับก็จังรอนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็มี จองลอตเตอรี่เจเพิ่นไว้อยู่
จ้า
แล้วก็ FC จากอิสราเอล
ค่ะ
นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้26เด้งวดนี้เพิ่นก็จองมาหลายใบอยู่
แมน ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ไอ้หมูใจเนี่ย
พี่น้องจังมาเบิ่งน้ำกัน หมอ ข้างหมออยู่พี่น้องพักมือเมนูข้าวปุ้น นะครับผม
อ๋อเดือดแม่หมูใส่
ยังคือไอ้ปาดคักคืออะไรเจ๊
ตัดก็เดือด
เดือด
อ่ะพี่น้อง นี่ครับ น้ำยาป่าพี่น้องน้ำยาบ้านเฮ้าพี่น้องง่ายๆน้ำยาปลาทูนะครับขึ้นอยากมื้อนี้ได้ปลาทูมาให้เจเพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่า
ร้อย
แม่หมูเพิ่นได้ว่าได้ข้าวปุ้นบีบมาท่านผู้ชมนี่
ต้น
น้ำยาเจ้น้ำยาปลาบ่ถนัดปานใดเต้
ที่ห้องไหม
วัฒนัด
เจแล้วถนัดน้ำยากะทิพี่น้องเอ้านะครับท่านผู้ชมพูดน่ะผักแก้ม นะครับกะหล่ำถั่ว
เอายังไง
ผักอีตูท่านผู้ชมแมงลัก
ไม่ได้ ไหม
ผักชี จังไปฟังไปชมน้ำกันพี่น้อง นะครับผมอสารคามนะครับ1 สิงหาคม 2568อู้ปุ่น
หอมปะ
น้ำยาหอมห่วยๆพี่น้องนะครับ
อะไรนะ
อันนี้น้ำยาปลา กินข้าวปุ้นพี่น้องมาเนี่ย
สวยยังไงเลย
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลาจะ3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม นะครับจะพามารับชมครับอสารคาม งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 งวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแม่น นะครับ2 กับ 3 เด่นที่ 2 2 หลัก 10เพิ่นก็จับให้อยู่หลัก 10ท่านผู้ชม นะครับ2นะครับจับให้2 หา นะครับตัวเน้นมา2 4 3นะครับ3ไปหลักร้อยพี่น้อง นะครับเลขเด่นเลขวิ่งที่ว่าเดินดี เอา งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 มาชมมาฟังนำกันได้พี่น้องเด้อเพื่อผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับหรือถ้ามักชุดที่อาจารย์ลงให้เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ คลิปนี้นะครับเพราะว่า ขึ้นอีกดึกแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับมาชมมาฟังนำกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
โอ้สองกับมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สองนี่ก็จับให้หลักสิบ
เน้นหลัก 2 มาคักแล้วครับมื้อนั้น
เน้น 2 มาคักเนาะ
ครับผม
เสียงดังได้เด้ออาจารย์เด้อ
ครับ
3 กับมา 3 มันไปหลักร้อยเนาะอาจารย์
ครับผม
โอ้ ธรรมดาพี่น้อง ถ้าได้กลับเขามาเดินนี่ จะเดินดีที่พี่น้อง เอา ได้แล้วบ่อาจารย์
ครับ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว อ.สารคาม นะ 1 สิงหาคม 68 เอาเลยอาจารย์
เด่น
ครับ
เด่น 2 กับ 4 ครับ
เด่น 2 กับ 4
ครับผม
2 ยังอยู่อีกงวดนี้
2 มันสิมาอีกบ่
2 จะมาอีก เด่น 2 กับ 4 ครับอาจารย์
เด่น 4 ครับ เด่น 4
เน้นที่ 4
ครับผม
เสียงดังนะอาจารย์เด้อ เน้นที่ 4
ครับผม
นะครับ เน้นที่ 4 งวดนี้ 2 เป็นตัวรอง
4
ครับ
ครับ เลขติดเลขแล่นกับ 7 8 9 ครับ
ติด 7 8 9 เลขติด 7 8 9
ครับผม
ครับ จับคู่อาจารย์
จับคู่ ครับ 27 28 29 ครับ
27 28 29 ครับ
หลักสี่กับ 47 48 49 ครับ
47 48 49
ครับผม
ครับ
เน้นหลักสี่ครับ
เน้นที่หลักสี่ 47 48 49 เน้นคักๆ คู่ใดอาจารย์
เน้น 47 49 ครับ
วงกลมสองคู่นี้
ครับผม
โอ้ 47 กับ 49 <coughs> หลักสองนี่บ่มีตัวเด่นแม่นบ่ หลักสองนี่
หลักสองตัวเด่นก็สิเด่น <coughs> มันสิมี 27 28 นี่แหละครับ
เอา ถ้าสองมากับ 27 28 ได้พี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นหลักสี่ ท่านผู้ชม นะครับ มั่นใจหลักสี่เล่นมาอาจารย์งวดเนี่ย
ครับ
โอ้
หลักสี่ครับผม
ถ้าหาลอตเตอรี่กับ 47 47 49 แม่นบ่
ครับผม
ถ้าสี่มา
สองคู่นี่ล่ะ
ถ้าสี่มา 47 48 49 เน้นคักๆ คือ 47 กับ 49
ครับผม
หาลอตเตอรี่ไว้เลย <laughs> ถ้า 4 บ่มาคือ 2
ครับผม
นะครับ 27 28 29 เพิ่นถ้า 2 มาพี่น้อง <coughs> อาจารย์ว่าถ้า 2 มาคือ 27 กับ 28 กลับตัวนำบ่อาจารย์
กลับตัวไว้นำครับ
กันกลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อาจารย์เพิ่นจะว่าตัวที่เน้นนี่กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับ เป็นบนล่างท่านผู้ชม หรือนะครับ FC มีเลขติดแม่นๆ ท่านผู้ชม มีหลักหน่วยหรือมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่ 2 กับ 4 แต่งวดนี้ 4 มาแฮงกว่าบ่อาจารย์
ครับผม
โอ้
4 มันได้ซ้ำๆ งวดสองหันล่ะครับ เลข 4 ก็ได้งวดนี้
งวดเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์กระเด็นให้ 2 คักเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม มันก็ส้นมาหลายสูตรเลย
ครับ อาจารย์ว่าเด่น 2 เลย
ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมั่นใจ 2
แต่ว่างวดนี้ก็ส้นหลายคือ 4 ครับ
เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ฝนตกบ่ อ.สารคามทั้งพุ่นน่ะ
บ่ครับ บ่ตกเลยครับ
ช่วงนี้บ่ตกเลยเนาะ
บ่ครับ มีแต่ลม
มีแต่ลม เอามาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ อ.สารคาม อันนี้งวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 2 กับ 3 นะครับ 2 มาหลัก 10 พี่น้องนะครับ 2 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้า 2 มา 24 ทั้ง 26 พี่น้อง จับคู่ไม่เข้า 2 ตัวเน้นเลยนะครับ 2 มาหลัก 10 3 ไปหลักร้อย งวดที่ผ่านมา เอางวดนี้พี่น้อง อ.สารคามนี่ธรรมดานี่ออกปุ๊บ เพิ่นได้ปั๊บเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้กะบ่กี่มื้อดอกนะครับ เพิ่นว่าให้ลงเลย ฟ้าวลงให้ FC นะครับ อ.สารคาม 1 สิงหาคม 2568 ท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่า เบิ่งซื่อๆ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแม่นของเพิ่นบ่ <coughs> เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ 2 กับ 4 เพิ่นว่า 2 ยังอยู่นะครับ แต่ว่าเด่นที่ 4 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เด่นที่ 4 เลขติด 7 8 9 ท่านผู้ชม หลัก 2 27 28 29 นะครับ หลัก 4 47 48 49 ให้เน้นหลัก 4 นะครับ เพิ่นเน้นให้คือว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลยคือ 47 กับ 49 เพิ่นว่ากันกับตัวไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ 6 กันกับตัวไว้นำแน่ ถ้า 4 บ่มา 2 มาก็จะเป็น 27 28 นะครับ 27 28 นะครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาตัวที่เพิ่นเน้นสี่คู่กะ 47 49 27 28 พี่น้อง สี่คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ถ้ามักถ้าชอบ ถูกใจตรงใจ มักคักๆ คู่ใดครับอาจารย์งวดเนี่ย
มักหลัก 4 เหรอครับ
มักหลัก 4
มัก 49 ครับ
มักตัวไหนครับ
มัก 49 ครับงวดนี้
มัก 49
ครับผม
คือเน้นคือหลัก 4 นี่แหละแม่นบ่
ครับผม
ถ้ามักคักๆ ชอบส่วนตัวนี่คือ 49
มัก 49 94 ครับ
49 94 ตัวเน้นนี่เลย
ครับผม
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ เพิ่นมั่นใจครับ
ครับผม
นะครับ ว่า 4 มางวดนี้ ถ้า 4 บ่มาคือ 2 มาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เพราะว่าโตที่เพิ่นเด่น โตที่เพิ่นเน้นนี่ เน้นตัวไหนก็มาตัวนั้นอยู่เด้พี่น้อง เด่นตัวไหนมาตัวนั้น เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่น โอ้ นะครับ
4 นี่ก็ว่าถ้ามันตามสูตรบ่ มันบ่ผิดก็คือมันสี่สูตรห้าสูตร มันก็ชนเลข 4 นะครับ
ครับ คือไอ้
ห้าสูตรเลย
ชนกันสี่ห้าสูตรพุ่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม ชนห้าสูตรแล้วครับ มาเลข 4 นี่ครับ
ติด 4 นี่ เลข 4 นี่ชนกันห้าสูตร
ครับผม
อาจารย์เพิ่นว่า 4 นี่ ชนกันห้าสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เอา
แต่ว่า 2 นี่ครับ ถ้า 2 นี่ก็คือสามสูตร
2 นี่ชนกันสามสูตร
ครับ อันนอกนั้นก็คือหน่อยกว่านั้นลงไป ผม
แต่ว่า 4 นี่ชนกันห้าสูตรพี่น้องนะครับ สูตรของเพิ่นว่าชนกันที่สี่ห้าสูตร 2 นี่แค่สาม เพิ่นก็เลยเด่น 4 ให้
ครับ
นะครับ งวดนี้เพิ่นเลยมั่นใจว่าต้องมี 4 ติด 4
ครับผม
ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้หาตัวมาใส่ ถ้าบ่มัก 47 48 49 เน้นคักๆ 49 2 นี่ชนกันสามสูตรนะครับ 27 28 29 เน้นที่ 27 กับ 28 ชนกันสามสูตร 2 มันบ่อาจารย์
ครับผม
เอา บ่าวเฒ่าก็รบกวนส่ำนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณ
ครับ ไปโชคๆ หมานๆ ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณ อ.สารคามครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พาเอฟซีเฮงๆ ปังๆ ครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชม สายตรง <laughs> สายตรงสายด่วนนะพี่น้องเนาะ พ้อกันยามดึกๆ คือเก่านะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับผม อ.สารคามนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่เด้อนะครับผม นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทางเลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝันนะครับท่านผู้ชม เพิ่นให้มาพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ เบิ่งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเซียนทุกอาจารย์ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะพี่น้องเนาะ งวดแม่นงวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มี บ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ